สวัสดีค่ะ เจอกับช่อง Angel TV Unicorn อีกแล้วนะคะ วันนี้จะรีวิว labubu V2 นะคะ Have a Seat มันเป็น labubu Angel มี labubu มักกะลอง แต่ว่าไม่ได้รีวิวเพราะว่าAngel ลืมค่ะ แล้วก็มารีวิวอันนี้แทนนะคะ Have a Seat แล้วมันก็มี 6 ตัวเนี้ย อยากได้ตัว DADA ค่ะ ไม่ อยากได้ตัว DADA กับ Secret แล้วก็ซูซูค่ะ แบบ นี่คือเฮเฮเฮ ไม่เฮเฮซีซี DADA ซีซีป้าป้าซูซูแล้วก็Secret ก็เป็นไม่รู้อะค่ะ จะมาแกะกัน ถ้าใครเห็นช่องเจนแล้ว ติดตามด้วยนะคะ แกะกันแล้ว จะได้ตัวไหนนะ ไม่ถุงน่ารักจัง เซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ เฮ้ยถุงน่ารักนะ เหมือนกับอันนั้นอะที่เจนเคยแกะอันมักกะลองอะค่ะ จะมาแกะกัน โอ้ย ลืมค่ะ แกะตรงนี้ Oh my god ได้ตัวนี้ที่มันคนมาก นี่คือ Have a Seat ถ้าใครอยากได้ก็ซื้อได้เลยนะคะ มันก็มาจาก Pop Mart เหมือนกันแหละค่ะ โอ้ยได้เลยDADA น่ารักจังค่ะ นี่ DADA แล้วก็ได้ตาได้ไหมคะ ดูก่อน อุ้ยมีอันนี้ด้วยแล้วก็อันนี้ โอ้ยน่ารักอ่ะ มันเป็นคล้ายแบบนี้นะคะ เท่ากับตัวนี้เลยน่ารักอ่ะ นี่ได้ตัวนี้ มีหัวใจด้วยตรงตา แล้วมันเหมือนกันนะคะ แต่ว่าแค่ตามันจะแบบไม่เหมือนกัน แล้วตัวมันก็แบบ ตัวนี้มันง่ายนะ นี่ น่ารักมาก นี่ได้ตัว DADA ตัวกับที่อยากได้ แล้วก็อยากได้ Secret นิดนึงนะคะ เหมือนกัน ต่อไปอะค่ะ ถ้าจะซื้อต่อนะจะอยากได้ตัวซูซูหรือว่า Secret แหละค่ะ เพราะว่ามันน่ารักอะ ทอฟฟี่ ตอนที่แกะมักกะลองไปได้ทอฟฟี่แบบสีน่ารักอะมันคอฟฟี่ สีน้ำตาล ไอ้ก็เป็นสีชมพูน่ารักมากเลยอะ นี่ มันจะเป็นการ์ดหน้าตาแบบเนี้ย มันจะอ่อนๆประมาณนี้ นี่ น่ารักมากเลย หวังว่า subscriber ของเจนนะคะ ถึง 100,000 หรือ 1 ล้าน subscriber ค่ะ แล้วถึงไหนก็ได้เอ็นเจนไม่บังคับค่ะ นี่ น่ารักมาก ถ้าใครอยากได้นะคะ ก็ซื้อได้เลยที่ห้างหรือที่ออนไลน์นะคะ ถ้างั้นเอ็นเจนขอเตรียมตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย